บางครั้งในชีวิตของเรา เราอาจได้พบกับใครบางคนที่ดูเหมือนจะเป็นคู่แท้ แต่ความจริงแล้ว พวกเขาไม่ได้ถูกส่งมาเพื่ออยู่ด้วยกันตลอดไป แต่กลับมาเพื่อสอนบทเรียนสำคัญ คือการรักตัวเองอย่างแท้จริง เพราะการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เราต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน และต้องเจ็บปวดบ้างเพื่อเข้าใจคุณค่าของตัวเอง คนบางคนเข้ามาในชีวิตเรา เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของใจเรา เพื่อทำให้เราเห็นว่าเราสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร พวกเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกสูญเสีย แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ทำให้เราเข้าใจความหมายของการรักตัวเองจริงๆ รักตัวเองคือการให้อภัยตัวเอง เข้าใจตัวเอง และไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายจิตใจเราโดยที่เราไม่ตั้งรับ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร ไม่ต้องวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น และนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง เพราะความรักที่ยั่งยืนที่สุดในชีวิตนี้ คือความรักที่เรามอบให้ตัวเองก่อนใคร ดังนั้น หากวันนี้คุณรู้สึกว่าคนที่คุณรักไม่ได้อยู่ข้างคุณ หรือความสัมพันธ์นั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง อย่าท้อแท้ อย่าถือสา จงเข้าใจว่าเขาอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กับคุณ แต่เขาเกิดมาเพื่อสอนให้คุณได้รักตัวเองมากขึ้น ได้เข้มแข็งขึ้น และได้เติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม แล้ววันหนึ่ง เมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ คุณจะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่คู่ควรกับคุณจริงๆมาเอง โดยไม่ต้องวิ่งไล่ตามอีกต่อไป บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน แต่เพื่อสอนให้เรารักตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้น หลายครั้งในชีวิต เราเจอคนที่เข้ามาเหมือนจะเป็นคู่แท้ แต่สุดท้ายก็กลายเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด เป็นกระจกที่สะท้อนความจริงในใจเรา ว่าการรักตัวเองนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเข้าใจได้ทันทีทันใด แต่ต้องผ่านความเจ็บปวด ผ่านความผิดหวัง ผ่านความสูญเสียเพื่อที่จะเรียนรู้ และเติบโตขึ้น ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่แค่ความสุขชั่วคราว แต่เป็นการได้เข้าใจตัวเอง การได้เห็นคุณค่าของตัวเองในทุกๆมุม การได้ยืนหยัดด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร คนที่เข้ามาในชีวิตเรา บางครั้งก็เหมือนบททดสอบ เหมือนเครื่องมือที่จักรวาลส่งมาให้เราได้รู้จักคำว่ารักตัวเอง อย่างแท้จริง การรักตัวเอง คือการยอมรับตัวเองในทุกด้าน ทั้งด้านดีและด้านที่เราเคยคิดว่าเป็นข้อบกพร่อง คือการให้อภัยตัวเองในวันที่เราอ่อนแอ คือการกล้าพูด ไม่ กับสิ่งที่ทำร้ายใจเรา และกล้าที่จะเดินออกมาเมื่อความสัมพันธ์นั้นไม่ก่อให้เกิดความสุข แต่กลับทำให้เราเจ็บปวด ทำให้เราเสียใจ หรือแม้แต่ทำให้เราลืมตัวเองไป บางคนอาจคิดว่า หากไม่มีคู่ชีวิต ชีวิตจะไม่มีความหมาย หรือจะไม่มีความสุข แต่จริงๆแล้ว ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราไม่ต้องพึ่งพาใครเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าภายในใจ เราสามารถเติมเต็มใจตัวเองได้ด้วยความรัก ด้วยความเข้าใจ ด้วยการดูแลตัวเองในทุกๆวัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่ยั่งยืน ในวันที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เราจะเริ่มปล่อยวางความเจ็บปวด ปล่อยวางความผิดหวัง และเริ่มมองเห็นว่าทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะจบหรือไม่จบ ล้วนเป็นของขวัญที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบของบทเรียน สอนให้เราเข้มแข็งขึ้น สอนให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และสอนให้เราเชื่อมั่นว่า แม้จะยืนอยู่คนเดียว เรายังมีคุณค่า เรายังมีความรักที่เติมเต็มใจเราได้ และเมื่อเรารักตัวเองได้อย่างเต็มที่ เมื่อใจเราเข้มแข็งและสงบ เราจะไม่ต้องวิ่งตามใคร เราจะไม่ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรักเรา เพราะความรักที่แท้จริงจะดึงดูดมาเอง คนที่คู่ควรกับเรา คนที่รักเราอย่างแท้จริง จะมาในเวลาที่ถูกต้อง และจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร เพราะเราเป็นเราที่มีคุณค่าและน่ารักเพียงพอแล้ว บางคนอาจรู้สึกเหงา รู้สึกว่าวันนี้ยังไม่มีคู่ชีวิต หรือความรักที่หวังไว้ยังไม่มา แต่ในความเหงานั้น แฝงไปด้วยโอกาสที่จะรักตัวเอง ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และเติบโตไปพร้อมกับความรักที่แท้จริงจากภายในใจ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นความรักที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดในชีวิตนี้ ฉะนั้น หากใครสักคนไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กับเรา อย่าโทษหรือเสียใจ แต่ขอบคุณเขา ขอบคุณบทเรียนที่เขาสอน เพราะเขาเป็นครูที่ช่วยเปิดตาใจเราให้รู้จักคำว่ารักตัวเอง และเมื่อเรารักตัวเองได้เต็มที่ โลกทั้งใบจะสวยงามขึ้น ชีวิตจะสดใสขึ้น และความรักแท้จริงจะมาเยือนเราในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง จำไว้เสมอว่า ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักที่เรามอบให้กับตัวเองก่อนใคร และนั่นคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะได้รับในชีวิตนี้บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กันนอ แต่เพื่อสอนให้เรารักตัวเองให้มากขึ้น เป็นบทเรียนที่บางครั้งอาจเจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงที่ต้องยอมรับ เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องคู่รัก ไม่ได้มีแค่ความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่ชีวิตคือการเดินทางของจิตใจที่ต้องเรียนรู้และเติบโต และความรักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางนั้น ในวันที่เรายังไม่รักตัวเอง เรามักมองหาคนอื่นเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ มองหาความรักจากภายนอกเพื่อรู้สึกว่าเรามีค่า แต่ความจริงคือ ไม่มีใครสามารถเติมเต็มเราได้ถ้าเราไม่เติมเต็มตัวเองก่อน การรอคอยความรักจากคนอื่นโดยไม่รักตัวเองก่อน จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความผิดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนที่เข้ามาในชีวิตเราอาจจะไม่ได้ถูกส่งมาเพื่ออยู่ด้วยกันตลอดไป แต่เพื่อทำให้เราหยุดคิด หยุดวิ่งไล่ตามความรักที่ไม่ใช่ของเรา เพื่อทำให้เราได้หันกลับมามองตัวเอง เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองในวันที่เราผิดพลาด เรียนรู้ที่จะรักตัวเองในวันที่เรารู้สึกไม่ดีพอ และเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เมื่อเรารักตัวเอง เราจะเริ่มเข้าใจว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเหงา เสมอไป แต่เป็นเวลาที่ล้ำค่าที่ทำให้เราได้เชื่อมโยงกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นเวลาที่เราได้เติบโต ได้ฟื้นฟูใจและได้เติมพลังให้กับชีวิต การอยู่คนเดียวคือการสร้างความแข็งแกร่งภายในตัวเรา เพื่อพร้อมรับมือกับทุกสิ่งในชีวิต และบางครั้ง ความรักที่ไม่สมหวัง ความสัมพันธ์ที่จบลง หรือการแยกทางจากใครบางคน คือของขวัญที่จักรวาลส่งมาให้เราได้เรียนรู้ ว่าความรักแท้จริงไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกัน แต่คือการได้รักตัวเองอย่างแท้จริง คือการได้เข้าใจคุณค่าและความหมายของชีวิต คือการได้รู้ว่าชีวิตมีคุณค่าแม้ไม่มีใครอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เมื่อเราเริ่มรักตัวเองมากขึ้น เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจเรา เราจะกล้าพูด ไม่ กับสิ่งที่ไม่ดี และกล้าปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด เราจะไม่วิ่งตามใครอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นต้องเกิดจากความสมัครใจและความรักที่แท้จริงนั้นจะต้องเคารพในตัวเรา ไม่ใช่ทำให้เราเสียใจหรือทำร้ายจิตใจ นอกจากนี้ การรักตัวเองยังหมายถึงการดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ร่างกายแต่รวมถึงใจและจิตวิญญาณด้วย คือการให้เวลาและพื้นที่กับตัวเอง การให้อภัยตัวเองในวันที่เราทำผิดพลาด การยอมรับตัวเองในทุกสถานการณ์ และการตั้งใจที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ความรักตัวเองคือการสร้างความสงบในใจ ที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแท้จริง เมื่อเรารักตัวเองได้มากพอ เราจะดึงดูดความรักที่แท้จริงเข้ามาในชีวิต เพราะพลังงานของเราจะสื่อสารออกไป คนที่เข้ามาในชีวิตเราจะเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา คนที่เคารพและรักเราด้วยใจจริง ไม่ใช่แค่คนที่มองเห็นแต่ภายนอก แต่เป็นคนที่รักเราทั้งในวันที่เราสวยงามและในวันที่เราอ่อนแอ บางคนอาจยังไม่เข้าใจว่าการไม่มีคู่ชีวิตไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความสุขหรือไม่มีคุณค่า แต่บางครั้งการอยู่คนเดียว การได้รักตัวเองก่อน คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต ความรักที่ไม่ทำให้เราต้องสูญเสียตัวตนของเราเอง ความรักที่ทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าในชีวิตนี้ เราคือคนสำคัญที่สุด คนที่ต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตคือตัวเราเอง ดังนั้นจงรักตัวเองให้มาก ให้นาน และรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะความรักที่แท้จริงเริ่มต้นจากใจของเราเอง และจะพาเราไปพบกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตนี้ บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน แต่เพื่อสอนให้เรารักตัวเองให้มากขึ้นอย่างลึกซึ้ง และความรักนี้ไม่ได้วัดด้วยการมีใครมาอยู่เคียงข้าง แต่เป็นความรักที่เกิดขึ้นจากการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เพราะในความเป็นจริง เราต่างก็มีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน บางคนมาเพื่อเดินเคียงข้างกัน บางคนมาเพื่อเป็นบทเรียนให้เราเติบโต และบางคนก็มาเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าความรักที่สำคัญที่สุดคือความรักที่มีต่อตัวเราเอง หลายครั้งที่เรามองหาความรักจากภายนอก เรามองหาใครสักคนที่มาทำให้เราสมบูรณ์ แต่เรากลับลืมไปว่าความสมบูรณ์นั้นอยู่ในตัวเราเอง ความสุขและความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับการยอมรับและรักตัวเองในทุกๆวัน ไม่ว่าจะในวันที่เรารู้สึกดีหรือวันที่เรารู้สึกอ่อนแอที่สุด บางคนที่เข้ามาในชีวิตเราอาจจะไม่ได้มีบทบาทเป็นคู่รักในนิยายรักหวานชื่น แต่พวกเขามีบทบาทสำคัญในการเปิดตาใจเราให้เห็นว่า เราควรรักและให้คุณค่าตัวเองก่อนเสมอ เพราะหากเรายังไม่รักตัวเอง ความสัมพันธ์อื่นๆก็จะเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง และเจ็บปวดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องเข้าใจว่าการรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นพื้นฐานของความสุขที่แท้จริง การรักตัวเองคือการรู้จักตั้งขอบเขตให้กับชีวิต ไม่ยอมให้ใครทำร้ายจิตใจเรา ไม่ยอมให้ใครมาทำลายความสงบในใจเรา และเมื่อเรามีความรักในใจตัวเอง เราจะสามารถแบ่งปันความรักนั้นให้กับคนอื่นได้อย่างแท้จริง หลายครั้งเราต้องผ่านความเจ็บปวด ผ่านความผิดหวัง ผ่านความสูญเสีย เพื่อจะรู้ว่าเรามีความแข็งแกร่งมากกว่าที่คิด บางคนที่เราคิดว่าจะเป็นคู่ชีวิตกลับกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เราเข้มแข็ง สอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น และสอนให้เรารู้ว่าความรักที่ ยั่งยืนที่สุดในโลกนี้คือความรักที่เกิดจากใจของเราเอง อย่ากลัวความเหงา อย่ากลัวการอยู่คนเดียว เพราะความเหงานั้นเป็นโอกาสทองที่จะทำให้เราได้เจอและรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เป็นเวลาที่เราจะได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เข้าใจความต้องการและความรู้สึกที่แท้จริง และเติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความมั่นคงทางใจ ที่ไม่หวั่นไหวไปกับปัจจัยภายนอก เมื่อเราเริ่มรักตัวเองอย่างแท้จริง เราจะไม่ยอมให้อดีตที่เจ็บปวดมาควบคุมใจเราอีกต่อไป เราจะปล่อยวางความผิดหวัง ปล่อยวางความโกรธ และปล่อยวางความเสียใจ เพื่อเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และเราจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีใครสักคนในชีวิต แต่ขึ้นอยู่กับความสงบและความสุขที่เกิดจากใจเราเอง และเมื่อเรารักตัวเองได้มากพอ เราจะไม่ต้องวิ่งตามใคร เราจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวตัวเองเพื่อให้ใครรักเรา เพราะเรารู้ว่าเรามีค่าและน่ารักในแบบที่เราเป็น ความรักที่เข้ามาจะเป็นความรักที่เคารพในตัวตนของเรา ไม่ใช่ความรักที่ต้องการเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมเรา อย่าลืมว่าเราคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา คนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตคือตัวเราเอง ดังนั้นจงรักตัวเองให้มากที่สุด เพราะการรักตัวเองคือการสร้างฐานรากที่มั่นคงของความสุข และเมื่อฐานรากนี้มั่นคง ความรักอื่นๆก็จะตามมาอย่างสวยงามและยั่งยืน สุดท้ายนี้ ขอให้คุณเชื่อในพลังของความรักตัวเอง เชื่อว่าทุกบทเรียนทุกความเจ็บปวดทุกความผิดหวังคือส่วนหนึ่งของการเติบโต เป็นของขวัญที่ช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และเมื่อคุณรักตัวเองอย่างแท้จริง โลกทั้งใบจะเปิดกว้างและสวยงามขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน บางคนเดินเข้ามาในชีวิตเรา ไม่ใช่เพื่ออยู่กับเราตลอดไป แต่เพื่อทำให้เรารู้คุณค่าของตัวเอง พวกเขาอาจทำให้เราร้องไห้ ทำให้เราผิดหวัง หรือแม้แต่ทำให้เรารู้สึกพังที่สุดในชีวิต แต่แท้จริงแล้วเขาคือครูที่จักรวาลส่งมาให้ เพื่อให้เราตื่น เพื่อให้เราหยุดมองตัวเองผ่านสายตาคนอื่น และกลับมามองเห็นความงดงามของหัวใจตัวเองอีกครั้ง ในความเจ็บปวด มีบทเรียน ในการจากลา มีการปลดปล่อย และในทุกความสัมพันธ์ที่พังลง มีโอกาสในการกลับมารักตัวเองอย่างเต็มหัวใจ เพราะแท้จริงแล้ว ชีวิตนี้เราไม่ต้องการ คนที่รักเราอย่างไม่แน่นอน แต่เราต้องการ ตัวเราเองที่มั่นคงพอจะรักตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ บางคนไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นคู่ชีวิต แต่เพื่อเป็นบทเรียนชีวิตให้เราเรียนรู้ว่าความรักเริ่มต้นจากภายใน ความรักที่ไม่สมหวัง คือสะพานพาเราไปสู่การรักตัวเองอย่างแท้จริง คนที่ทำให้เราร้องไห้มากที่สุด คือคนที่ผลักเราสู่การตื่นรู้มากที่สุด อย่ารอใครมาเติมเต็มหัวใจ เพราะคุณเกิดมาพร้อมความสมบูรณ์อยู่แล้ว คนที่คุณต้องรักให้มากที่สุด คือตัวคุณเองในวันที่ไม่มีใคร